ดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้เขาออกมาจากหนางานแล้วจากวัดป่านน้ำคำ
น้องน้อง
น้องคำ
น้องน้ำคำบอกสองเทื่อก็ยังบ่ถูก
อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครค่ะพี่น้อง ตอนนี้ออกมาแล้วมาตีคู่กับพญารัตดาราประจำช่องสวัสดีปาโกเป็นยังไงปาโกมื้อนี้
อยากนอน
แน่อยากนอนล่ะ
<laughs>
มันคือจังว่าอยากนอนคือจังนอนอยู่เบิดคืน
แม่นนอนอยู่เบิดคืนก็อยากนอนตัวผู้เฒ่าเนาะ
เออช่องคุณป้ารัดพี่น้องเลย
มันได้เวลานอนแล้วเด้
ป้ารัดเฮา
ร้อยแปดสิบกิโล
มื้อนี้ร้อยแปดสิบกว่ากิโลค่ะพี่น้องร้อยแปดสิบกว่ากิโลเขามีงานแสดงอยู่ที่บ้านกงพาน จังหวัดอุดรเนี่ยวันนี้พี่น้อง
ใส่หยังคือใส่ปูใส่ปูใส่ผักใส่แหน่
วันนี้ทำการแสดงที่จังหวัดอุดร
เออ
โอ้รถจอดเป็นสับหลาบอยู่พี่น้องเลย
ตัว เบียร์เด้สิเบียร์กันกับรถเลยอันนี้ก็ปานนั้นเด้โอ้ย
จอยมันไปก่อนบ่มันสิเบียดเฮา
มันปุ้งนะมันปุ้งออกมากินเลี่ยนบักหลายเลย
อืม แม่นเอาให้มันไปก่อนค่ะพี่น้อง มันก็คือรถแก่แก่แกบบ่
ปุ้งออกมาจนอวกาศสิเบียดมันกินเลี่ยนออกมากันหลายไหม
มื้อนี้เล่นอยู่อำเภอวาปีบ่พ่อใหญ่
ว่าปีประตู
วาปีปทุม จังหวัดอุดร บ้านกงพานค่ะพี่น้องอ่ะออกมาทั้งเบิดสี่คัน
เฮียเฮ็ดเฮียอีกต่างหากนะเฮียไปโอ้ย
เมื่อคืนคนหลายแฮงพี่น้องหลายคือเก่า
แต่ว่า อืมใส่หลายปานนี้ตำรวจคือบ่ว่าหยังด้วย
ขนาด อยู่เตยล่าก็ยังคนหลาย
เบรกทั้งพี่ก็ปูดทั้งคนก็ปูด
เฮาก็สิแซงยาก
เออ
ต้องถนนปลอดปลอดโปร่งได้อยู่เดี๋ยวมันสิเบียดออกมาเด้นี่สิเบียดออกมาเด้นั่นเพราะว่ามีรถเก๋งอยู่ข้างทางแซงมันยากอยู่
สิแซงมันได้บ่ล่ะนี่ เบรกอีกมาอีกแล้ว แซงยากอยู่แล้วทั้งพี่ก็ยูเทิร์นรอยูเทิร์นแล้ว
อืม ไปบ่ได้ต้องไปถนนกว้างๆจริงๆจึงสิแซงมันได้
โอ้มันมันกว้างเกินสองเลนบ่มีแล้วมันบ่ยอมแอบเลยไง
อืม มันไอ้แจบจั่งใดแน่มันก็สิตายเพราะมัน เอาพี่น้องนี่คือ
แอบแล้วโอ้
นี่คือรถแก่แกบค่ะพี่น้อง
เนี่ยบ่เห็นหยังแฮงข้างก็บ่เห็น
อืม นั่นคือรถแก่ แกบ ต้องฟ้าวแซงมันหนีไปสั่นในไรน้ำกรดมัน
แสบตาพร้อมแกบเข้าตาพร้อม มอไซค์ที่แนวแลนกด
เส้นนี้ โอ้ พี่น้องเส้นนี้ ปอตอทอหลายคัก แต่ว่า พี ที หาหายาก พ่อใหญ่รัฐยังบ่ได้เติมซ้ำน้ำมัน ว่างหั้นเข้าไปมันก็ น้ำมันนี่ช่องที่เรา ฝาข้างเปิดน้ำมันเรามัน มันเบิด เราก็เลยต้องอ้อม แต่เราบ่อ้อมเราก็เลยออกมานะพี่น้อง ก็เลยยังบ่ได้เติม ส่วนยายมัยได้เติมแล้วเรียบร้อย จวดลูกเดียวค่ะพี่น้อง ร้อยแปดสิบ โอ้ย มื้อวานเป็นมื้อที่ เดินทางที่
น้ำมันเรามีเครื่องถังพูดเราเบิ่งเมื่อวาน
ยากแรงมื้อวานพี่น้อง ยากนำเขานำลงเขาขึ้นเขา
แม่นอีกสองมือก็เติมก็ได้
อ่า พรุ่งนี้เล่นอยู่ ที่ว่าการอำเภอ อำเภอหยังรึพ่อใหญ่ลืมละ ที่ว่าการอำเภอ
บ่ได้ที่ว่าการมื้อใดมื้ออื่นบ่
แม่น
เรื่องตลาด
ยางตลาดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง มื้ออื่น อ่ะ
โอ้ตำรวจตำรวจตำรวจ
อ่ะตำรวจตำรวจ มารับให้แหน่พ่อใหญ่ ตำรวจตรวจแล้วพี่น้องฟังพุ่น เฮา
ยังไง
โชคดีไป
ฮัลโหล
เฮาอยู่ฝั่งซ้าย
ฮะ เออโอ้ย
เออ
บ่มีบ่มี บ่หยังก็มาก็มาจ่อแปะเอาตัวก็เบิ่งที่กับเที่ยที่แล้วไผเป็นคน ไอ้ต่อกษัตริย์มึงหรือบ่ไอ้ นั่นต่อ
อ่าพี่น้องเดินทางกันต่อไป
เออ เออก็จอมันเป็นโล่งๆให้จอต่ำๆ
เดินทางกันต่อไป คน
ตัวใด
คนหลายแฮงเด้พี่น้องเอ้ย
บ่บ่งเก่ามึงจับบ่ได้บ่หนึ่งเอ้ยก็ในรถบ่ต้องใส่
คนเยอะมากเมื่อคืนนี้ ขนาดเต้ยลาก็ยังอยู่เป็นหลาย
ว่าแล้วก็สิเฮ็ดแม่น ยากมากนี่นะ
หลายคนเติบพี่น้อง
ข้างนอกข้างในก็เห็นอยู่เนาะมันก็มีหม้องฟรีอยู่เนาะ
ตอนนี้เราเข้าถึงไอ้อำเภอสว่างแดนดินแล้วค่ะพี่น้อง
ข้างนอกมันก็บ่ได้จ่อคือกัน
อำเภอสว่างแดนดิน โอ้ ทิววัด
ไปจอใส่ก็เดินสายออกมาจาก
ทิวทัศน์ข้างทางงามดีค่ะพี่น้อง
บันไดมันอยู่บันไดบ่รู้อยู่ไส
บ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้ เล่นในบ้านหรือเล่นในวัดล่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ได้ลงทุ่งนา
เอาเอาเอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดมื้อนึงเลยขับรถอยู่
สนามอยู่ข้างวัดค่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ ทุ่งนา ถนนเส้นนี้สวยขึ้นขึ้นลงลงนะพี่น้อง เหมือนจะ มอลงมอนะพี่น้อง อากาศว่าแม่นร้อนมันคือแบบ ค่อนสิแจ้งพัดหนาวอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง มาลด ลูกๆก็พากันบ่ค่อยสำบายกันหลาย ยายมัยก็เริ่มเสียงเปลี่ยนละ <laughs> ยายมัยก็เริ่มเสียงเปลี่ยนแล้ว แต่ตอนนี้น้ำมูกยังบ่ไหล น่าจะ เป็นคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดนี่ ไม่รู้จะได้วิ่ง จะได้แล่นเล่นอยู่ในวัดหรือเล่นอยู่สนามอันใดพี่น้อง คอยติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่องยายมัยแล้วก็
มันอยู่ในกองก็ย้ายออกจากในกองมาไว้ข้างนอกกันแล้วแค่นั้นล่ะมอง
ไลค์ให้เด้อพี่น้อง
เอาว่างไว้แถวๆ ปลาน้ำมอน้ำห้อนนั่นล่ะ
ถนนสวยงามดีค่ะพี่น้อง เดินทาง น่ะพ่อใหญ่รัฐแซงไปแล้วพ่อใหญ่รัฐ
โอ้ยของแท้เขา ของแท้เขาน่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้เปลี่ยนใส่กองใหม่
รถเราจวดจวดนั่นแหละ
เอ้ยจวดเลย
จวดเลยควันบ่มีอีกต่างหาก พระเอกของช่องยายมัย
แท้มาแล้วของแท้ของแท้ของแท้
อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวของแท้กันยัง
เดี๋ยวยายมัยจะรายงานให้รับทราบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ของแท้กันยังหวนหาปั๊มพีทีอยู่ตอนนี้